ก่อนอื่นต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะเด้อ เนื่องด้วยรัตติมีภาระด่วนเนาะจ๊ะเนาะ ต้องมาที่ชลบุรีด่วนจ้า ก่อนอื่นก็สิ อัน อยากเว้าสู่ฟังเนาะจ๊ะเนาะ พากันจำได้บ่น้อจ้าประมาณกลางเดือนที่แล้วเนาะ เสียงรถก็สิดังจักหน่อยรัตติบ่ได้อยู่บ้านเด้อจ้ะเด้อ อัน เพื่อนสาวกับแฟนของเพิ่นเนาะจ้ะกลางเดือนที่แล้วจำได้บ่จ้ะที่ว่าอั่น คลิปที่รัตตี้เฮ็ดอั่นกุ้งหวานแล้วก็เฮ็ดอั่น อ่าห่อหมกทะเลเนาะจ้ะเนาะ สู่หมู่กินเนาะจ้ะ หมู่ไปหาเนาะ หมู่ไปหาอยู่อั่นบ้าน ก็เลย บ่พอครึ่งเดือนเด้อจ้ะเด้อ บ่พอครึ่งเดือน ก็เลยต้องมี ภา ภารกิจด่วนมาชลบุรี เนื่องด้วย เพิ่นก็เพื่อนสาวเพื่อนสาวนิดสาวนิดคนร้อยเอ็ดเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นไปหารัตตี้เมื่อกลางเดือนที่แล้ว แค่กลางเดือนนะจ๊ะทุกคนเนาะ อ่าได้มาก็ญ้อนว่า สามีของเพิ่นหรือว่าแฟนของเพิ่นเนาะจ้ะ ได้ เสียชีวิตลงดับพลันเนาะฉับพลัน จากไปอย่างรวดเร็วเนาะจ้ะ ก็เลยต้องมาอยู่เป็นเพื่อน เพื่อนสาวเพื่อนสาวเพิ่นบ่มีผู้ใดเนาะจ้ะเนาะ เป็นคนร้อยเอ็ดแต่มาอยู่ชลบุรีเนาะจ้ะเนาะได้ครอบครัวอิหยังอยู่ทางพี้คือกันกับรัตตี้ รัตตี้ก็อยู่พู้นล่ะจ้ะทาง ศรีราชาพัทยาไปทางพู้น ก็เลยต้องได้มาด่วนเนาะจ้ะเนาะ อยากสิมาบอกอ่าพี่ๆน้องๆเพื่อนๆว่าก็สิบ่ค่อยมีได้มีคลิปกินหรือว่าคลิปอาหาร พาทำอาหารพากินคือจั่งอั่น คือจั่งรัตตี้พาเฮ็ดทุกมื้อเด้อจ้ะเด้อ รัตตี้ก็สิติดภารกิจจักสองสามมื้อคลิปบ่มีก็ต้องก็เลยได้ได้ออกมา เว้า สู่กันฟังจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ก็สิได้มีงานส่งเพิ่นนำ จั่งใดก็อั่น ฝากเป็นกำลังใจ ฝาก อั่น เบิ่งแยงกันแหน่เด้อจ้ะเด้อ สิได้มีคลิปส่งเพิ่นเนาะจ้ะ โอ้ย อั่น ชีวิตคนเราเนาะจ้ะเนาะ รักกันไว้เนาะ อย่าประมาทในการใช้ชีวิต มีความสุขในทุกๆวัน จักว่า ตื่นขึ้นมา สิได้ตื่นขึ้นมา อ่าเจอ โลกใบนี้อีกบ่เนาะ คนบ้านเพิ่นก็มีอั่น กะลงกะรอก โอเคค่ะทุกคนจ๋ายังไงก็ ขอบคุณเด้อขอบคุณที่อ่า รับชมกันเนาะมาเป็นกำลังใจมาเป็นหมู่เพื่อนสาวเพิ่นบ่มีไผเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ แล้วคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะ เป็นคลิปสั้นๆอยากสิบอกว่าบ่ทันได้มีคลิปกินคลิปเฮ็ดกับข้าวเด้อจ้ะมีภารกิจมาชลบุรีไปก่อนเด้อจ้ะเด้อบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า